สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมอสวชุรากรนะครับผม วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมนะมาพูดคุยกันในหัวข้อของเรื่อง อย่ารอให้พร้อมก่อนที่จะลงมือทำนะครับยุคนี้ มันเป็นยุคที่ทุกคนต้องทำทันทีแล้วก็ทำมันต่อเนื่อง นะครับผมถ้าอยากสำเร็จนะครับไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่ นะครับอย่าไปรอความ perfect หรือความ สมบูรณ์แบบนะเพราะความไม่สมบูรณ์แบบมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะให้เข้าใจได้เลยว่าโอกาสน้อยมากที่มันจะ perfect สมบูรณ์อะ ในครั้งแรกๆนี่ตอนที่เราทำอะไรใหม่ๆเนาะไม่ว่าคุณจะ สังเกตตอนดูตอนที่คุณปั่นจักรยานตอนเด็กๆอะนะคุณไม่ได้ปั่นจักรยานได้ทันทีในครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้เดิน ได้เลยในตอนที่แบบ ตั้งแต่เกิดเนาะอะไรอันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้ว เป้าหมายก็เช่นกันนะวิธีเดียวที่คุณจะทำให้คุณไม่เหนื่อย ไปเวลาตั้งเป้าหมายจริงๆคือ คิดไปเลยว่ามันอาจจะไม่ perfect อยู่แล้วนะมันอาจจะไม่ตามที่เราคาดหมายก็ได้ นะครับตามที่เราตั้งเป้าไว้แล้วนะแต่อย่างน้อย ทุกๆวันคุณได้ลงมือทำทุกๆวันคุณได้ทำมันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาคิดมันอยู่ในหัวนะหรือกังวลอะไรมากเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ ต้องทำทันทีทำบ่อยๆทำต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นก็เรียนรู้ปรับปรุงในทุกๆครั้งและกันนะครับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองไม่ว่าจะเป็น mindset ของคุณการกระทำคำพูดความคิดอะไรต่างๆของคุณ นะครับแล้วก็สำคัญเลยนะครับในตอนที่เรา พัฒนาตนเอง ในตอนที่เรา เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่มันเป็นเรื่องปกติมากที่อาจจะมีคนรอบข้างหายไปบ้างอะไรแบบนี้ นะครับรู้สึกถึง ถูกคนรอบข้างมองว่าแปลกนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อเรา ท้าทายตัวเองมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆที่ต่างออกไปให้เราคิดว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งแล้วกันนะครับกีฬาเป็นเกมเกมหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับที่เรากำลังลงไปแข่งขันกำลังลงไปเล่นมันดีกว่าไม่ต้องแข่งขันเราลงไปเล่นมันโดยเราเองเป็นตัวควบคุมตัวเราเอง นะครับ ซึ่ง เพื่อนเราบางทีมันก็ไม่ชอบเกมที่เราไปเล่นหรอกหรือกีฬาที่เราเล่นหรอกแต่ มันชอบเวอื่นมันชอบทางอื่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่ามันก็จะแตกต่างกันแล้วก็เพื่อนอาจจะหายไปบ้างอะไรแบบนี้ในตอนที่เราพัฒนานะครับการที่เราทำอะไรแปลกใหม่ก็จะพาเพื่อนใหม่ที่คิดแบบเดียวกันน่ะ เข้ามาหาเรานะครับแต่ถ้าเพื่อนเก่าที่คิดไม่เหมือนกันมันก็จะทยอยออกไปละ นะครับผมเพราะว่า อันนี้มันเป็นกฎแรงดึงดูดนะจะพูดจริงๆแล้วคนที่เหมือนกันมันจะ ดึงดูดเข้าหากัน นะครับผม และสิ่งมันไม่เหมือนกันมันก็จะถูกผลักออกนี่มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ฉะนั้นนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็เหมือนกับการที่ คุณก็ได้เพื่อนใหม่ๆทุกครั้งที่คุณเลือกอะไรให้ชีวิตใหม่ๆนะครับเรียนม.ปลายคุณก็ได้เพื่อนใหม่เรียนมหาลัยคุณก็ได้เพื่อนใหม่อะไรแบบนี้เข้าทำงานคุณก็ได้เพื่อนใหม่ๆนะ จริงๆตั้งแต่ วัยเยาว์ของคุณมาจนถึงวันนี้นะเพื่อนคุณมันก็ ไม่ได้อยู่กับคุณหรือหายไปหลายคนแล้วนี่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่แม้เราจะ เล่นกันคนละเวคนละเกมคนละเส้นทาง มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร หายกันไปบ้างปกติแต่เพื่อนที่ดีก็จะเข้าใจกันนะต่างคนต่างมีเวมีเป้าหมายที่เขาเรียกว่าอะไรที่ต้องทำที่ต่างกัน นะครับต่างคนต่างไปสร้างชีวิตที่แตกต่างกันฉะนั้นแล้วอย่ามาเครียดว่าเพื่อนน้อยเพื่อนหายอย่ามาเครียดว่า ทำไมคนรอบข้าง ไม่เข้าใจเราเลยอย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณ หมกมุ่นเกินไปกับการที่ว่า ฉันต้องมีสิ่งนี้ฉันถึงจะมีความสุขนะเหมือนกับคุณเอาความสุขไปฝากไว้ที่คนอื่นนะครับฉะนั้นแล้ว จงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับทำทันที ททททำทันทีแล้วก็ทตนทำต่อเนื่องนะครับใช้วินัยเข้ามาช่วยมันจะทำให้คุณสำเร็จในแบบที่คุณตั้งเป้าไว้อย่างแน่นอนนะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะผมก็พัฒนาตนเองสิ่งที่ผมเอามาบอกเอามาพูดแบบนี้นะมันก็เหมือนเป็นการสอนตัวผมเองไปในตัวด้วยนะผมก็เก่งขึ้นในเรื่องของการพูดการให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะมันก็เป็นการฝึกฝนตัวผมเองด้วยนะครับเห็นไหมมันเป็นการได้ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าคุณที่เข้ามาฟังผมหรือผมที่เข้ากำลังให้คำแนะนำเนี่ย นะผมได้คุณก็ได้อะไรแบบนี้ นะครับเป็นการ ฝึกตัวเองไปด้วยนะครับโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยและกันผมมอสวชลากรขอบคุณครับ